สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Ozzy's Toys Room นะครับ EP ที่ 51 นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้เป็น คลิปแรกของปี 2023 เลยนะครับสำหรับของที่เอามาให้ดูวันนี้นะครับ ก็เป็นมีดพับเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะเคยเห็นกันดีนะครับ เอกลักษณ์ก็คือเขาเป็นมีดใบที่มีรูนะครับ มาจากแบรนด์ Spyderco นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นมีด Spyderco รุ่น P'Kal นะครับ ตัวนี้นะมันเป็นมีดแบบreverse edge นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นมีดที่ผมซื้อไว้นานมากแล้วนะครับ 10 กว่าปีแล้วล่ะเป็นหนึ่งใน Spyderco ที่เหลืออยู่ไม่กี่เล่มนะครับ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัว P'Kal เนี่ยนะครับก็เป็นมีด น่าจะเป็นรุ่นเดียวของ Spyderco นะฮะที่เป็นโฟลเดอร์นะแล้วก็เป็นมีดแบบ reverse edge นะครับก็คือเขาออกแบบมาเพื่อใช้แบบลักษณะการต่อสู้โดยตรงนั่นแหละนะครับแต่เล่มนี้ผมก็ไม่เคยพกใช้อะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามันก็สวยนะฮะแล้วก็ดูแบบ ใช้งานยากนะถ้าใช้งานชีวิตประจำวันคือมันจะเป็นมีดที่ลักษณะเวลาใช้งานเนี่ยเขาออกแบบให้จับแบบนี้ นะครับก็คือจับแบบหันคมขึ้นนั่นเอง หรือว่าถ้าเราจะจับ reverse grip นะครับก็คือจะจับลักษณะที่หันคมเข้าหาตัวนะครับแล้วก็ใช้เกี่ยวใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นมีดพับจาก Spyderco นะครับออกแบบร่วมกับ เป็นเขาบอกว่าเป็น Martial Art Expert นะครับชื่อ Craig Douglas นั่นเองนะฮะในตรงนี้น่าจะเป็นโลโก้ของเขานะหรือว่าเป็นโลโก้แบบAKA เขานะเขามี AKA นะครับอ่านว่า South Narc นะครับ ตัวนี้นะ เป็นมีดพับไซส์ไม่ใหญ่นะครับใบประมาณ 3 นิ้วนะครับแต่ว่าก็ดูเป็นมีดแบบต่อสู้ป้องกันตัวเต็มระบบแหละนะครับเรามาดูรายละเอียดที่มีดกันก่อนนะครับก่อนไปดู ส่วนอื่นนะครับก็ตัวนี้นะครับ มีดนะครับตัวสเกลทั้งสองด้านทำจากวัสดุแบบ G10 นะครับ เป็นมีดที่ ใช้ด้ามแบบ G10 ยังเป็นยุคที่เรา Spyderco นี่น่าจะเป็น P'Kal รุ่นแรกนะครับ ปุ่มยังเป็นปุ่มใสๆนะสำหรับตัว Ball Bearing Lock นะครับเขาเรียกปุ่มเจลลี่นะรุ่นใหม่ๆเห็นว่าทำเป็นสีดำแล้วนะครับ รุ่นนี้นะ ตัวใบมีดนะครับก็เป็นมีดใบมีดแบบ full flat นะครับ คือไม่เป็นอย่างนี้ลงมาเลยนะครับ เป็น full flat เลยคือ เป็น flat ตั้งแต่ตัวสันตรงนี้ลากลงไปถึงตัวใบอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ได้มีแบ่ง shape แบ่งอะไรคือเขาตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ตัวนี้ก็จะให้คมที่แข็งแรงกว่าแบบ hollow นั่นเองเพียงแต่ว่าโดยหลักแล้วก็อาจจะสามารถขึ้นคมให้ได้น้อยกว่าแต่ในมีดพับผมลองใช้ดูผมว่ามันไม่ค่อยมีผลนะครับ เพราะว่าตัวมีดพับเกือบจะทุกรุ่นใบมันบางอยู่แล้วนะครับ คมแบบไหนก็ ให้ผลไม่ค่อยต่างกันนะครับ ตัวสเกลเป็น G10 นะครับ คลิปเป็นแบบ Y clip นะครับ เป็นเหมือนลวดมาดัดนะ แบบนี้นะครับ ก็ดึงเข้าดึงออกง่ายดีนะครับ ตัวสเกล G10 ก็ ผิวไม่ได้ถึงกับสากมากนะครับ ติดมือประมาณหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบสากแบบหยาบๆเหมือนกับตัวโยจัมโบ้ที่ผมเพิ่งได้มานะฮะแล้วก็ระบบล็อกเป็นระบบล็อกที่เป็น patent ของทาง Spyderco ก็คือเป็น ball bearing lock แบบนี้นะครับ คือข้อดีคือมันเป็นตัวล็อกที่มันเป็น ambi นะครับ คือใช้ได้ทั้ง 2 มือเลย คือว่าเราสามารถปลดล็อกมีดจากมือขวาก็ได้นะครับ หรือว่าเราใช้มือซ้ายนะครับ ก็ยังสามารถทำการปลดล็อกมีดได้เช่นกัน แบบนี้นะครับ ก็ตัวล็อกแบบนี้มันก็ดีตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะตัวล็อกมันจะเป็นแบบเห็นเป็นเม็ดพลาสติกเนี่ย แล้วด้านใต้มันจะเป็น ball bearing นะครับ พอเราเปิดใบมามันก็จะมาขัดตัวใบอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับเหล็กที่ใช้ทำใบนะครับ เป็นเหล็ก CPM S30V นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเหล็กมาตรฐานทาง Spyderco เขานะครับ ในส่วนของอีกด้านหนึ่งเขาก็จะบอกไว้ว่าผลิตที่เมืองโกลเด้นนะครับโคโลราโดนะครับใน USA นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ของเขานะ South Narc นะครับ มีดตัวนี้มันมี weft ด้วยนะครับ weft ติดมาตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็น weft ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมใบตัวนี้เลยนะครับ มันเป็นการทำเจาะรูตรงนี้แล้วก็ทำเกลียวไว้ คือตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ เราสามารถหมุนหมุนออกมาได้นะครับ แต่นี่ผมไขไว้แน่นนะครับ แต่ว่าท่านที่ไม่ชอบ weft หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็สามารถดึงออกได้ คือมันเหมือนเอาอะไรมาเสียบนะ จริงๆมันไม่สวยหรอก แต่ว่ามันก็มีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่ทำเลยดูเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปนะครับ มีเดือยแบบนี้ออกมานะครับ ก็เวลาเราใช้งานเนี่ย มันก็ดึงมา มันก็จะเกี่ยวกับขอบกางเกง แล้วก็เปิดออกมาได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องไปหามาติดเพิ่มนะสำหรับรุ่นนี้เขาให้มาเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะสวยกว่านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถอดนะครับ เพราะไม่ได้ใช้เดี๋ยวมันหายนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตัวมีดก็มี subframe เป็น stainless steel อยู่ด้านในทั้งคู่นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีทำเป็นแบบแปลกดีนะครับ ใน subframe ด้านในเนี่ยก็ยังมีทำเป็นหยักๆอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกันลื่นนะประมาณนี้นะ แล้วจับไปให้มันแบบสัมผัสกับตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะมาจับท่าปกติมันผมว่ามันก็ได้แหละนะฮะ เพราะว่าเขาก็มีเว้าตรงนี้ให้นะ ก็จะอาจจะจับประมาณแถวๆนี้อาจจะได้เป็นท่านี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่นะครับ grip จะได้ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะมาใช้งานท่ามีดปกตินะผมว่าแต่มันก็ไม่สะดวกเท่าท่านี้นะครับ ท่านี้ร่องนิ้วมันจะพอดีเลยอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ reverse grip นะ เดี๋ยวจับให้ดู4มุมเลยแล้วกัน ถ้าเราจะจับแบบปกตินะครับ จะเห็นว่ามันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามาจับแบบ reverse edge แบบที่เขาออกแบบมาเนี่ย ก็จะกระชับมือดีทีเดียวนะฮะ ทีนี้ลองจับเป็น reverse grip นะ ถ้าจับเป็น reverse แบบปกติเนี่ยไม่ค่อยก็ได้แหละ มันก็ได้มันกลมๆนะฮะ ก็ร่องนิ้วก้อยผมก็ <coughs> โทษนะก็เอาไว้ตรงนี้เลย ก็พอได้นะครับ แต่ว่าถ้าท่าเนี้ยมันก็จะแบบร่องเนี้ยมันจะอยู่ตำแหน่งถูกต้องกว่า ในความคิดผมนะ เนี่ยมือนี้อะไรก็ปิดด้ามมีดได้ หรือว่าจะกำแบบ hammer grip อะไรก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ วัสดุก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นวัสดุมาตรฐานของทาง Spyderco เขาแหละ ก็คือ Scale G10 นะครับ ใบ S30V นะครับ เพียงแต่ระบบล็อกเป็น ball bearing lock แล้วก็ คลิปเป็นลวดเท่านั้นเองจะไม่ได้เป็น 3 เม็ดแบบ Spyderco รุ่นอื่นๆนะฮะ ในส่วนของ subframe ภายในนะครับเขาก็มีการเจาะรูไว้ไม่รู้เห็นไหมนะเขาจะเจาะเป็นรูแบบเป็น punch hole ขนาดใหญ่นะครับ2รูนะทั้ง2ด้านเลยเพื่อเนี่ยนะครับมุมนี้จะเห็นชัดนะด้านในมันจะมี เป็นรูเพื่อลดน้ำหนักของตัว subframe นั่นเองทำให้มีดเล่มนี้เป็นมีดที่น้ำหนักค่อนข้างเบานะคือพกพาจริงๆอ่ะถ้าไม่ติดว่าเสียดายมันหายากนะครับก็ พกใช้เนี่ยน่าจะเป็นมีดที่ดีอันนึงแหละมันเบาดีนะครับคือสามารถใช้งานทั่วๆไปก็มากรีดอะไรได้อย่างเงี้ยก็น่าจะได้นะ ประมาณนี้นะครับระบบเปิดปิดก็แน่นหนาดีนะครับดีดเปิดได้ตาม Spyderco ปกตินะฮะ ทีนี้ก็มาดูต่อไปนะครับมาดูน้ำหนักแล้วก็ขนาดกันขนาดก่อน ขนาดนะครับ เล่มนี้นะครับยาวสุดนะครับจากที่กลางเลยนะปลายใบชนสุดนี้นะครับยาวสุดจะอยู่ที่ 7.4 นิ้วนะครับถือเป็นมีดพับที่ไซส์ไม่ใหญ่เลยนะครับคือต่อให้กางเต็มตัวเนี่ยมันก็ยาวแค่ 7.4 นิ้วเท่านั้นเองเป็นมีดไซส์แบบ compact เลยแหละนะครับ ยาวแค่ 7.4 นิ้วนะครับในขณะที่ส่วนของใบนะครับก็จะยาวประมาณ 3 นิ้ว นะครับถือว่าเป็นมีดใบ 3 นิ้วแหละถึงแทงมันประมาณ 3 นิ้วนะครับ แล้วก็เวลาพับเก็บแล้วจะเหลือขนาดอยู่ที่4 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับบวกลบนิดหน่อยนะประมาณนี้นะครับไซส์จะอยู่ประมาณนี้ทีนี้ก็มาดูความหนาใบนะครับใบก็คิดว่าเป็นใบแน่นอนแหละตัวนี้มันออกแบบมาเป็นมีดใช้งานแบบเชิงต่อสู้เป็นหลักนะครับเขาก็จะเน้นความคมแล้วก็สันฐานใบที่ให้ลักษณะแบบใบมันจะออกเป็นแบบเกือบเกือบ sheepsfoot นะฮะแต่ว่ามันก็ไม่เชิงตรงซะทีเดียวนะผมลืมบอกเรื่องนี้ไปเนาะ ก็เห็นไหมฮะว่าลักษณะใบมันผมเทียบกับอะไรที่มันตรงๆให้ดูเห็นไหมครับมันเป็นอย่างเงี้ย เห็นนะ มันมีช่องแสงลอดได้นะเดี๋ยวหาอะไรขาวๆมาลองล่าง อย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะว่าตรงระหว่างใบตรงช่องเนี่ยแสงมันลอดได้นะคือมันเกือบจะเป็น sheepsfoot นะผมเข้าใจว่า มันก็ออกแบบมาเพื่อใช้งานกรีดแหละให้ผลแบบ sheepsfoot นะครับเพียงแต่ว่าเส้นใบมันมีความ curve อยู่หน่อยนึงมันไม่ได้ถึงกับเป็นแบบเส้นตรงซะทีเดียวนะครับคือมันมีท้องหน่อยนึงแหละก็เป็นดีไซน์ของเขานะ ก็เลยไม่รู้จะเรียกว่าทรงใบอะไรนะครับมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมว่ามีช่องแสงนี่ตรงกลางนะคือมันไม่ได้ตรงเป็นตรงแบบ sheepsfoot ซะทีเดียวนะครับแต่ว่าก็น่าจะให้ผลในการใช้งานแบบเดียวกันนะครับก็คือแบบปลายเนี่ยถึงก่อนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะไปใช้งาน action ไหนนะปลายมันจะเข้าไปก่อนแล้วก็ให้การเกี่ยวตัดดีๆคือมันเกือบจะท้องมันเกือบโค้งแบบเป็น karambit แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ได้ถึงกับโค้งขนาดนั้นเนี่ยประมาณนี้ นะครับ สำหรับใบนะแล้วก็ รุ่นนี้รหัส C103G ลืมบอกนะครับ นี้ก็มาดูความหนาใบแน่นอนไม่หนาอยู่แล้วนะครับ หนาส่วนที่หนาที่สุดของใบนะ ตรงนี้เลยตรงสันจะอยู่ที่ 0.10 นิ้วนะครับ แล้วก็ที่ปลายก็แน่นอนบางอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.03 นิ้วนั่นเอง นะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนของน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยมีดเล่มนี้เป็นเล่มที่น้ำหนักไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ พกพาสบายน้ำหนักน้อยนะครับ น้ำหนักอยู่แค่ 102 กรัมเองประมาณขีดเดียวเอง นะครับ ถือว่าเบาดีทีเดียวนะครับ พกพาเนี่ยไม่เป็นภาระเลย นะครับ อาจจะเป็นแบบ สำหรับท่านที่พก fixed blade หรืออะไรอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็น backup อะไรของเราก็ได้นะครับ ก็เวลาใช้งานก็ลักษณะแบบนี้อาจจะจับแล้วไม่ชินนะ ผมมีหลายทีนะครับ ก็จะกลับมาจับอย่างนี้เรื่อยนะฮะ มันก็ เวลาเล่นก็นี่มีมีดซ้อมเลยนะ ด้ามสีแดงแล้วก็ใบเป็นรูๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อไว้ นะครับสำหรับ Spyderco C103G นะครับ P'Kal นะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ มีดเล่มนี้ ออกมานานแล้วนะตั้งแต่ผมซื้อเนี่ยนะครับ ผมซื้อมาสัก 10 ถึง 10 15 ปีขึ้นไปนะครับ ปุ่มเนี้ยมันเก่าแล้วล่ะ เพราะรุ่นใหม่เนี่ยปุ่มตรงนี้มันจะเป็นสีดำเดี๋ยวผมหารูปให้ดูก่อนดีกว่า แบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ รุ่นปัจจุบันเนี่ยปุ่มตรงนี้มันจะเป็นสีดำเห็นไหมตรงปุ่มล็อกเนี่ย นะครับ มันน่าจะเอาไว้แยกแหละว่าเราใช้รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับ อันนี้นะ ของผมมันยังเป็นปุ่มใสๆอยู่เลยนะครับ ซื้อตั้ง10 กว่าปีแล้วล่ะนะครับ ซื้อตอนนั้นนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่แพงนะครับ ตอนซื้อตอนนั้นก็ 6,000 กว่าบาทมั้งนะครับ แล้วก็จำได้ว่ามีอยู่ยุคหนึ่งที่ราคามันตกไปเหลือหาซื้อได้ประมาณ 4,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เห็นว่าตอนนี้หายากมากนะครับ แล้วก็บางเล่มขายกันเป็นหมื่นเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลือกดูจากอะไรนะครับ แต่ว่าตอนผมซื้อมาราคาเท่านี้นะครับ และเล่มนี้ก็ไม่ center ด้วยนะใบเนี่ยดูเด็ก ไม่เคยใช้เลยนะ แต่ว่าใบมันเบียดมาทางนี้นะครับ ปิดลงไปเนี่ยมันไปเข้าทางนี้ แต่ว่ายังไม่โดนตัว subframe นะ แต่ว่าไม่ center นะครับต้องประมาณนี้ ก็สำหรับ P'Kal ก็ประมาณนี้นะครับ ใน Spyderco P'Kal C103G ก็น่าจะออกแบบเป็นมีดที่ต่อสู้ป้องกันตัวแหละ แต่ว่า แนะนำว่าถ้าท่านใดจะพกใช้เป็นหลักอ่ะ คงเป็น มีความรู้เรื่องศิลปะการต่อสู้หรือการใช้มีดประมาณหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนหรือฝึกใช้มาเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท่านี้แลบลงไปแน่นอนนะครับ มือเราเสร็จเลยนะฮะ มันจะบาดเราก่อนอันดับแรกนะ ประมาณนี้ถ้าจะมาซ้อมใช้ท่านี้ผมว่ามันต้องซ้อม grip ซ้อมอะไรอยู่ประมาณหนึ่งแหละ เพื่อให้มันแบบ ไม่พลาดบาดตัวเองก่อนนะฮะ ส่วนถ้าจะซื้อมาใช้งานจับท่าปกติเนี่ย มันก็จับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะมาใช้ท่านี้นะมันไม่ค่อยจะแบบดูมันไม่ค่อยตรงร่องของมันนะครับ จับแล้วก็เนี่ยด้ามมันก็จะอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าจะมาอย่างนี้ก็เสียวมือนี่แลบมานะครับ ได้แหละ แต่ว่าก็ดูมีแลบๆบ้าง อาจจะร่องนี้ก็ได้เนาะ ผมก็ไม่เคยลองนะเล่มนี้อาจจะจับอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เอานิ้วกลางไว้ช่องร่อง finger groove นี่แทน แล้วก็นิ้วนี้ก็ปล่อยฟรีไป อาจจะพอได้ประมาณนี้ แต่ว่าเขาออกแบบมาหลักๆก็คือท่านี้มากกว่า นะฮะ ก็ลองดูกันนะครับสำหรับท่านที่อยากได้นะ ปัจจุบันเนี่ยทาง Spyderco เองดูจากหน้าเว็บดูจากอะไรเขายังมีผลิตอยู่นะ ราคาตั้งคือ 341 เหรียญเลยนะครับ แพงเหมือนกันเนาะตอนผมซื้อก็ไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นขายกันเป็นหมื่นแล้วนะครับ ในส่วนของมือ 2 ก็นานๆจะเจอทีนะครับ มีหลากหลายราคาเลยนะครับ 7,000 8,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยมีหลายราคาเลยก็ท่านใดที่อยากได้เจอก็ลองกดกันดูนะครับ ทางหน้าเว็บเนี่ยเขาบอกว่ายังมีผลิตนะครับ แต่เห็นว่ามาเท่าไหร่ก็หมดหาซื้อยากประมาณหนึ่งทีเดียวนะครับ อันนี้ผมซื้อไว้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ที่ 51 กับ Spyderco P'Kal นะครับ C103G นั่นเองนะฮะ ก็ เช่นเคยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบนะ ยังไงถ้าชอบไม่ชอบหรือว่าข้อมูลส่วนไหนผมพูดผิดหรือออกเสียงผิดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ติชมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะได้นำไปปรับแก้ในคลิปถัดๆไปในอนาคตนะก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ